วันนี้จะมาดักหนูนะคะ อันนี้ใช้สละ
โลกี่บาท อันนี้สุมาลีพี่นะ
มันคล้ายๆกันแหละ
ไง
แต่ว่าสุมาลีมันจะหวานกว่า
อันนี้ก็เห็นตอนซื้อมาสุมาลีโลละเท่าไหร่นะ
พอถึงบ้านสละเลย เปรี้ยวปิด
สิบ เออเปรี้ยว เดี๋ยวเรามาดักหนูนะครับ เราจะกินไหม
น่าจะกินหนู
มันไม่เรื่องมากเหมือนคนแล้วนะ
หนูกินไปแล้วเนี่ย
เนี่ยนะแหว่งไงนะ
อืม ลองดิ
เสียบเข้าไปเนี่ยหางอย่างก็มอเตอร์เวย์เนี่ย เดี๋ยวดักไว้ตรงนี้สักสิบอัน แล้วกลับบ้านเลย นั่นครับ อยู่อย่างนี้นะน่าได้อยู่
เสียบทั้งแหลมอะ
เอานั่นน่ะ
อันนี้เสร็จเอาไว้ มันต้องปอกเปลือก
ไม่ปอกใช่ไหม
ไม่ต้องปอก
บอกไม่ปอกก็ต้องปอก
เสียงหนูวิ่งเลย
นั่นแหละปอก
บอกก็แดงเลย
หวานอันนี้หวาน
รอสละซะแล้ว
เออถือไปก่อน
ทำไมจะกิน เขาอยากไว้หนูมั่ง
ให้เขาปอกใหม่ดิ
หมายถึงว่าเขาอยากไว้ดักหนู
อ๋อ นี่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 จิ้งหรีด เสียบเลยจับ นี่
ไม่ได้เอาธงมาฟัง ยิ้มผ่าอะไรของแกวะ
อือหือ
นั่นไง
นั่นนั่นนั่น
มันหนักอ่ะ
เกือบไปแล้ว
มันไม่หนักหรอก
เกือบ มันหนักว่ะ แต่พอพอมันเอียงปุ๊บมันทำให้ไอ้ลั่นเลยอะ
เอามา
บุกเลย ตีเข้านี่เลย เดี๋ยวตีไม่แรง
อืม
ไงสละไงเหมือนเดิม
ใช่ใช้สลับเหมือนเดิม
นั่นนั่นนั่นบอกแล้วบอกแล้ว
หนีบนิ้วนะ
บอกแล้ว
อันนี้อันที่สาม
อะไร
อันนี้เราดักสลับไปอันที่สามแล้วนะคะ
ลองเอานิ้วชิมชิมสลัดดิ นี่ชิมมันนู้นดิจะรู้ว่าเออมันลั่นไม่ลั่นถ้าลั่นแสดงว่าใช้ได้
อันนี้มันใช้ได้แล้วแย่ไปนิ้วใช้ไม่ได้อีก
นี่นี่
ใช้ได้นิ้วเองอะ
เราไม่ออกไปไหนวะ
ถ้านิ้วพี่ใช้
เนี่ย โอ้ทัทีสอง
หนูแดกก็ไม่รู้แต่คนกำลังตุยตุยตุยอยู่เลย
มาลองเทสละก่อนว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อือ
ถ้าไม่อร่อยหนูมันก็จะไม่กินไง หนูเนี่ยไม่กิน
ถึงมาคิดเองไง
เอานี่ อันนี้
อันนี้อันที่ไรเท่าไหร่
ที่สี่แล้ว
อันที่สี่ใช้
ไอ้สละนี่ไง
ใช้สละเหมือนเดิม
หลักฐานคามืออยู่เนี่ย
ขาปากเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> กินหมดไปแล้ว
หนู หนูกินป่ะไม่รู้แต่คนกินตุยตุยตุยเลยอันนี้สี่ครับ
ตั้งด้วยกันไหม
ที่ห้าแล้วนะคะใช้สละสละจะใกล้แล้ว
ใช้สละ พอยัง
ใกล้จะหมดพวงแล้วเนี่ย
ใครกิน
หนู
หนูหนูไหน
หนูตัวนี้เนี่ย
อันนี้ที่ห้าใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่อันที่ห้าต่อไปใช้อะไร
ต่อไปเดี๋ยวใช้ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดที่เราทำป๊อปคอร์นอ่ะ
ใช่ อันนั้นใช้ข้าวโพดเหมือนข้าวโพดฝักอ่ะ
โอเค
มันเหมือนข้าวโพดอะไรนะข้าวโพดไก่ใช่ไหม
อ่าได้ มาอยู่เฉยเลยไงเดินปุ๊บแขน
อันนี้ก็อันที่หกนะคะก็ใช้สละเหมือนเดิมนี่
อย่าไปชี้อย่าไปแย่ดิเดี๋ยวมันด้าน เดี๋ยวจะให้ใส่เองให้ดูนะ
นี่ เห็นว่าในอันที่หก
อ่าที่หก
ไปเดี๋ยวไปดูอันต่อไป
อันนี้แถมใช่ไหมตอนแรกจะใส่ข้าวโพด
ฮะ
ตอนแรกจะใส่ข้าวโพดใช่ไหม
ใช่อันนี้แข็งก่อน
นี่แถม
เรามาถูกใจไง
แถมสละ
อันนี้เราใช้ข้าวโพดนะคะ มีน้ำยาด้วยไหม ใช้น้ำยา
น้ำยาอะไร
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาไงใส่ข้าวโพดไง
ใช่ มันได้หนึบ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 
อ่ะพูด
อันนี้ก็ข้าวโพดอีกอันหนึ่งนะคะนี่
ข้าวโพด
ใช่อันนี้ข้าวโพด
โอเคข้าวโพดอีกอัน
ทางอย่างเยอะ
ข้าวโพดกี่อันแล้ว
สองอันแล้ว
สองอันแล้วไปดักกันต่อ
อันนี้ข้าวโพดอันที่สามแล้วนะคะดูดิโหดูขุยเนี่ย มีแต่ขุยหนูทั้งนั้นเลย เยอะมากหนูอ่ะ อันนี้ก็น่าจะหนูตัวใหญ่ใช่ไหมพี่เก่ง
ครัว
ครัวหนูครัวใช่ไหม
อืม อืม อยู่กับเป็นครอบครัว
อ๋ออยู่เป็นครอบครัวไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย
ใช่
นี่ที่ไฟพี่
นี่ไฟน่าน่าน่า มัง
นี่ได้ตวงแล้วไอ้หนูท้องขาว
กินได้ปะ
กินได้ดิ
กินได้ดิเก็บไว้ก่อน ผสม
กระเป๋าไว้
ใส่กระเป๋าไว้เอาใส่ดิ
ไม่ได้เดี๋ยวมากัดมันไม่ตายสนิทไง
มันจะกัดอะไร <laughs>
อันนี้อันที่สี่แล้วนะคะนี่ข้าวโพดเหมือนเดิม
ข้าวโพดทั้งหมดสิบอันใช่ไหม
ใช่ทั้งหมดสิบอัน ก็ข้าวโพดห้าอันแล้วก็สละห้าอันแต่อันนี้ได้มาแล้ว
สละหก
เออใช่ สละหกอันจำผิด
ข้าวโพดกี่อัน
สี่
ไปต่อ
อันนี้เราได้มาหนึ่งแต้ม
แต้ม หมาระยะสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ไม้อันนี้เลย
ฟาดหรือมัง
คือหมุนไปหมุนมา
ฮะ <laughs>
หนูหมุนไปหมุนมา
ได้หนูเดินมาแล้วหมุนไปหมุนมานี่ไง
ขาดไปแล้ว
หางขาดไปแล้วเนี่ยหนังมันหลุดไปแล้วเนี่ย
อืมมันไม่เจ็บไปนะ
มันเจ็บบอกเขาบอกมันเจ็บ
อืมโอเคถ้ามันเจ็บมันจะร้องใช่ไหม
ใช่ถ้ามันเจ็บมันจะร้องแล้วนี่อันนี้มัน
แสดงว่าที่ เอ็กซ์ อี มันก็ไม่เจ็บ
ใช่มันเงียบปิ๊บเลย โป๊ะนึงอยู่เลย
โบ๊ะนึงไง
ใช่
นี่นี่หมอนี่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 
ไหน
เฮ้ยไอ้ออฟโยนมา
มากินเหรอ
ตกใจ
โยนอะไรมา
หนู
ฮะ
นี่ เนี่ยได้สองตัวแล้ว
มีอีก
นี่
มี
ครบ
อันนี้รับได้อัน
เออ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
นั่นเองเหรอวะ แต่ร้อนวิ่งเข้ารูเลยนะ
นั่นเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่รอยนี่กระเด็นนี่เลย
ลองถอยหลังไม่ลองเหยียบเหยียบนะหลัง
ตอนนี้รอยลายมันหนึ่งอันครับ สละลายมันหนึ่งอัน จะไม่ติดหนู
เดี๋ยวเราก็ไว้เหมือนเดิม
เราเป็นเดิม
เดี๋ยวค่อยมาเลาะใหม่
ใช่ เดี๋ยวกลับมารอใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกลับมาเลาะ ตอนตี
ตอนนี้กี่ตัวแล้วที่ทุบมา
สองตัว
สองตัว ไป ไปรอเวลารอหนูกัน
ใช่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเลาะหนูกันนะคะนี่
ที่ที่ดักไว้
ใช่ที่ดักไว้มันมีกี่อันนะ
สิบอัน
สิบอัน
เอ่อสละหก
สลาหกข้าวโพดสี่
สี่
อันนี้ที่เรา
ได้แล้วสองตัวแล้ว
ที่เราทุบมา
ไป
ที่เราตีมาได้สองตัวแล้ว
จะได้ไหมไปดูดิ เลย เฮ้ยหนูอยู่
ไหน
นี่ไง นี่หางเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
เนี่ยตัวหนู
นี่ไง
ไปแล้ว
ไว้ตีตีไว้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 ตีเก็บไปเลย
เก็บเลยจะหมา
เก็บไปเลย
อันนู้นหนูอยู่ไหน
ทิศทิศมันยังไม่ตายนะปล่อยวิ่ง
นี่แน่เก็บว่ะ อืม มามอย
เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหมากิน
แกะเลยเฮ้ยอันนั้นไปไหนล่ะ
เนี่ยร้อยพึ่งเหมือนพึ่งกุลูเลย
นี่อันนี้ก็เก็บเลยปะ
เก็บเลยเก็บเลย
พอมันดึงกลับไปแล้วอันนี้เปล่า มันก็เลยอุดรู
ใช่ เฮ้ยจริงๆก็ต้องได้สามตัวแล้วเนี่ยสละกินดีว่ะ
แสดงว่ามันเพิ่งติดเลยนะ ยังเป็นอยู่เลย
ใช่อี อี
หนูกินยังยังหวานเลยก็หนูเทสแล้วไง
อ๋อเช็ดแล้ว
ใช่ บอกแล้ว ไม่อยากจะคุย ถอนแม่งเลย
อ้าว มากลับมาพี่ถือให้
นี่มือ
สละ สละได้ผลครับ ข้าวโพดไม่ติด
ไม่ติดเลยอันแรก
เขี่ยเลย เขี่ยที่ข้าวโพดเลย เออ นี่อีกอันนึงฝั่งนี้ ไม่มีรอยกินเหมือนกัน สรุปยอดวันนี้ ได้กี่ตัว
ได้สี่ตัว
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 สี่ตัวครับ แต่สละกินดีนะ สละนี่ มีรอยลั่นสามอันเอ้ยสองอันมะ ที่ไม่ติดหนู
อันนี้หนู พุกหนูพุกตัวหนึ่งหนูท้องขาว
สามตัว
สามตัว
ถือว่าโอเคอยู่ครับ กับครึ่งคืน
ใช่
ไป กลับบ้านกันดีกว่า เนาะ
ใช่อ่ะ
สนใจเสื้อทักมาด้วยนี่
แล้วก็ ฝากติดตาม เพจน้องมอยสายลุยวีสองด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเม้นต์มาได้เลย
ไปแล้วกลับบ้านกัน